โอ้หลังนี้ อยู่ไกลกว่าหมู่ครับ ย่างไกลกว่าหมู่ โอ้แต่หลังเมื่อกี้เฮาหมาทั้งเช้าทั้งแลงเลยครับ มื้อเช้านี่ได้สองตัว มาตอนแลงนี่ได้อีกตัวหนึ่ง มื้ออื่นสิได้อีกบ่น้อ โอ้น้ำขึ้นมาเร็วท่วมหลังรอบผมอีกแล้ว เอามาเบิ่งหลังนี้กันครับใส่ไปไกลกว่าหมู่ซ้ำเด้นี่ โอ้โหว่าสิมีบ่ มื้อเช้าก็บ่ถูก เดี๋ยว คือใดเนาะบัด โอ้ย ยังเห็นคือยังหัวงูแท้ อย่าว่าเด้อ โอ้ โอ้ ตื่นหมดครับนึกว่ามันงู ครับผม สวัสดีช่วงแลงๆครับ มาลองยาม โอ้นกกด มาลองยามมันรอบยามมื้อแลงเบิ่งครับ ซุเที่ยผมบ่ค่อยมายามยามมื้อแลง แต่มื้อนี้น้ำช่วงนี้น้ำมันขึ้นไว มื้อ ปกติหนทางท่วมหนทางไปเบิดแล้วครับ น้ำขึ้นเร็ว เดี๋ยวมาลองยามยามมื้อแลงเบิ่งครับ สิได้บ่ เข้าในโน่นสวนผมแล้วครับ สิตึกสิตักบ่ โอ้ท่วมหลังรอบแล้วครับ ว่าสิ มาย้ายก็บ่ได้มาย้ายครับ คาเฮ็ดหลายแนว ลองเบิ่งครับ โอ้ เจ้าบอกไม้ครับ น้ำท่วมหลังรอบ เอาไปซุบไปใส่ดีเนาะเนาะ หลังต่อไปครับ หลังถือมือเสานะครับ ค่อย ท่วมหลังรอบคือเก่าครับ 4โอ้ ใส่สวยๆครับแต้มหนึ่งครับ ประมาณโลนี่นะครับ โอ้เข่าอีกแล้วครับตังนี้ โอ้โห โอ้หลังนี้เขาดีครับ มื้อเช้าเขาครับ เอาเขามื้อนี้ก็เช้า เอาใส่ถุงครับ ใส่กิโลเลยนะครับ โอ้หลังนี้ อยู่ไกลกว่าหมู่ครับ ย่างไกลกว่าหมู่ โอ้แต่หลังเมื่อกี้เฮาหมาทั้งเช้าทั้งแลงเลยครับ มื้อเช้านี่ได้2ตัว มาตอนแลงนี่ได้อีกตัวหนึ่ง มื้ออื่นสิได้อีกบ่น้อ โอ้น้ำขึ้นมาเร็วท่วมหลังรอบผมอีกแล้ว เอามาเบิ่งหลังนี้กันครับใส่ไปไกลกว่าหมู่ซ้ำเด้นี่ บ่ฮู้ว่าสิมีบ่ มื้อเช้าก็บ่ถูก เดี๋ยว ที่ใดเนาะบัด โอ้ย ยังเห็นคือยังหัวงูแท้ อย่าว่าเด้อ โอ้ โอ้ ตื่นหมดครับนึกว่ามันงู คอหน่อยตัวนึง เมื่อกี้เห็นคือจังหัวงูนี่ครับ <laughs> คอหน่อยตัวนึงครับ <laughs> ตื่นหมดนึกว่ามันหัวงู แต่ว่าน่าจะเป็นงูหรอครับเมื่อกี้นี่ เอาใส่ไปอีกอยู่ดอกครับส่งคืออยู่ เดี๋ยวหาเทียมีตัวใหญ่มา ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับใส่น้อยมื้อนี้ หลังนี่ ใส่น้อยเอามือจับเอาก็ได้ดอก <laughs> โอ้ยตื่นเบิดเมื่อกี้นี่ เอาจังหัวงู ใส่กับพื้นไหมครับ อีกหลังหนึ่งครับ โอ้ รวมหลังรอบมิสซีดีคือกันครับผมหลังนี้ก็ได้ เป็นไดคือบ่ ตั้งแต่ใส่มาคือบ่ ถือจักเทื่อเลยนะมิสซีดีอยู่ เอาตอนแรกสิเป็นได อาเทียตอนแรกมัน แต่ว่าบ่หอยหลายๆ โอ้เรียบร้อยเลยครับ <laughs> มีแต่หอย ย้อนหอยเข่าหลายบ่นี่เลยบ่ถือหรือว่าบ่แม่นฟองปลา มื้อเช้าอีกเช้าหนึงครับ ขันเช้ามื้อเช้านี่บ่มีนี่ คือ ใหญ่นี้ ไป ต่อไปใกล้ๆกันนี่แหละครับ ใหญ่มาใส่บางเว้นนี่หลังนี่ น้ำมันถ่วมฟังคุณก็เลยจับมันซุบไว้นี่เลย นี่คือบ่ เสียงป่าอยู่ไสวะ คือมืดคือมีแท้ ลองเบิ่งกันครับ ลองดูกันครับ คือบ่ โอ้มีหอยอีปู มีทั้งกระปู อึ๊บ คือบ่ โอ้ ปลาเข็งเขาจนว่าตายครับ โอ้เน่าไปนี่ เขาลอดตามันครับ เอาไปปิ้งได้อยู่ดอกครับ ปลาเข็งเขาจนตายมันหนีบ มันเขาในตามัน เขาในตารอบ เอาไปปิ้งครับ บ่คันเน่า ได้อยู่ แม่นบ่บุล่ะ คือฟูน้ำแล้ว ใส่ไว้เหมือนเดิมครับ ต้องมีปลาเที่ยวอยู่ดอกเงินมาลุ้นกันไหม ไปครับหลังต่อไป หลังนี้ก็ถือมือเศร้าคือกัน ตัวนึงอยู่นี่ มึงตอนแรงๆสิเป็นยังไง สิมานคือจังหลังนั้นบ่ หลังนั้นถือทั้งเช้าทั้งแรง น้ำท่วมหลังหลอดอีกแล้ว น้ำมากแห้ง ได้ง่ายซุมือแล้วนี่ผมว่า นี่ก็เลิกเลย เอามาลองเบิ่งกันครับ คือบ่ ขอทาบ่ เป็นตะลมเลย โอ้ยปลานิ่นน้อย <laughs> น้ำมันเลิกแล้วบ่ ปลานิ่นบ่เอาดอกครับปลานิ่นปล่อยดีกว่า หน่อยๆปล่อยเนาะไป ยับรอบดีกว่าครับ ยับรอบไหมครับ เดี๋ยวผมยับรอบกัน ไปครับผมกลับบ้าน ตะเวนกำลังสิตกดิน บรรยากาศแรงๆครับ ตอนแรกนี่ได้ ปลา3ตัวครับ ปลาคอ2ตัว ปลาเข็งตายตัวหนึ่ง <laughs> พอได้ตื่มกันครับ ตัวมื้อเช้านี่เอาไปขายแล้ว มาครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นลอบกันใหม่ครับ ช่วงนี้ฤดูใส่ลอบกัน มาครับ กลับบ้านก่อนครับผม สวัสดีครับ